ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพา มาเช็คบอร์ดนะครับ บอร์ด ของบอร์ดไซโจนะครับไซโจ ไซโจจินะครับ อาการนะครับพัดลม พัดลมคอยล์เย็นไม่หมุนนะครับไม่มีไม่หมุนนะครับ ลูกค้าส่งมา ให้ดูนะครับ อ่าจะเป็นช่างแอร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เขาก็พอถอดอะไรเปลี่ยนได้นะครับ แต่เช็คละเอียดไม่ได้เขาบอกว่าเงี้ยอ่าโอเค ส่งมาให้ช่างกบดูได้ เขาเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไอ ซี ตัวนี้เป็น ไอ ซี ตัว ควบคุมเกี่ยวกับการ ขับ นะครับขับมอเตอร์ ตัวคอยล์เย็นนะครับ มันเป็นเบอร์ แอล เอ็น เค สามศูนย์สี่ พี เอ็น นะครับ เบอร์นี้ ควบคุมเกี่ยวกับมอเตอร์ตัวนี้ มอเตอร์คอยล์เย็นนะครับ เอามอเตอร์มาให้ด้วยนะครับ นะครับ ใหม่เลยนะครับ น่าจะออกใหม่นะครับ บอกซื้อมาโคตรแพงเลยอ่ะ อันนี้ไม่น่าจะเป็นของแท้นะ น่าจะเป็นเทียบมากกว่านะครับ เทียบนี่ เอ่อมันก็มีบอกเหมือนเดิมนะครับ เราเสียบเข้าไป ไฟสิบห้าโวลต์ต้องออกนะครับ สีขาว เนี่ย ไฟเลี้ยง วี ซี ซี นี่ตรงนี้ต้องออกนะครับ สิบห้าโวลต์ นะครับ คือ ตรง วี เอ็ม เป็นสามร้อยโวลต์นะครับ ส่วน วี ซี ซี ก็ต้องออกสิบห้าโวลต์ โดยประมาณนะครับ หัวใจหลักก็สามร้อยโวลต์แล้วก็มารองลงมาก็คือ วี ซี ซี นะครับ ต้องมีไฟเลี้ยง เข้าไปเลี้ยงในวงจรนะครับ เป็นชุด บี แอล ดี ซี คือชุดอินเวอร์เตอร์ ไฟเลี้ยง ไอ ซี ข้างในนะครับ ส่วนรองลงมาก็น่าจะมีครบนะครับ พี จี วี เอส ตามนี้แหละครับ ที่ช่างกบเคยลงไว้ ว่าเป็นไฟอะไรมั่ง ไฟป้อนกลับแล้วก็ไฟ อ่าเขาเรียกว่า ไฟ ที่มอเตอร์มันทำงานนะครับ มันจะส่งสัญญาณป้อนกลับไป ในส่วนพวกนี้นะครับ แล้วก็ไฟ สิบห้า สิบห้าโวลต์จะมี จุดนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือ วี ซี ซี ต้องมีสิบ อ่า วี ซี ซี ต้องออกนะครับ สิบห้าโวลต์ นะครับ แล้วก็สามร้อยโวลต์ออกนะครับ อ่ะช่างกบจะวัดไฟก่อน วี ซี ซี ต้องออกนะครับ เพื่อนช่างก็เขาวัดเขาวัดมาแล้วเขาบอกไฟมันไม่มีนะครับ มันเกิดจากอะไร เรามาวัดกันเลย ว่า สิบห้า โวลต์มีไหม สามร้อย โวลต์มีไหม ไฟหลักๆนะครับ เป็นหวัดอีกแล้ววันนี้ช่างกบอยู่ดีๆก็เป็นหวัด ภูมิแพ้นอนดึกนะครับ ผมก็ต่อสายไฟไว้แล้ว อาจจะ มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ คัดจมูก อ่ะโอเค เปิดปุ๊บ นะครับไฟจุดอื่นไม่ต้องไม่ต้องไปเช็คมันนะครับมันน่าจะมาอยู่แล้ว นี่สิบสองโวลต์นะครับจุดชุดนี้สิบสองโวลต์เป็น เอ ซี ออกมาแล้วก็มาเป็น อ่าสิบห้าโวลต์หรือสิบสี่โวลต์จ่ายแล้วก็ออกมา regulate ผ่าน regulate ตัวนี้ห้าโวลต์นะครับ มาดูไฟ อ่า นี่เห็นไหมมันกระพริบมีการกระพริบด้วยนะครับเพื่อนช่างเห็นไหมมันกระพริบ เหมือนมันจะทำงานนะครับมาดูไฟสามร้อยนะครับ สามร้อยออกไป อ่าโอเคนะครับ ยังสวิงเลยสามร้อย มีไฟ วี ซี ซี นะครับจุดนี้ อ้าว ไม่ออกนะครับ ไอ ซี ใหม่นะครับอาจจะ ไอ ซี อาจจะมีปัญหาหรืออะไรประมาณนี้ ช่างกบก็ไม่แน่ใจนะครับก็ต้องเช็คกันดู เห็นไหมครับ มันสวิงแค่นี้นี่สามโวลต์สามจุดเก้าอะไรของมันนี่แหละ แล้วไฟตรงนี้ก็กระพริบ ปิดนะครับ ก็มาเช็คพวกไดโอด นะครับพวกนี้แล้วก็ R พวกนี้แล้วก็ซีเนอร์ตัวนี้ นะครับว่ามันมันมันเสียไหมมีปัญหาไหมนะครับ โดยช่างกบจะ เดี๋ยววัดก่อนอื่นวัดไฟก่อน เพราะไฟมันตกค้าง ยังมีไฟอยู่นะ เดี๋ยวเอาหลอดที่ชาร์จชาร์จก่อนนะครับ ก่อนจะวัด เดี๋ยวมิเตอร์ พังเจ๊งนะครับ ยังมีไฟพริบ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 อยู่เลย น่าจะหมดแล้ว เหลือหนึ่งโวลต์นะครับ อ่ะ วัดไดโอด วัดให้หมด อ่ะโอเคไม่มีปัญหา โอเคนะครับ อ่าโอเค อ่าไม่มีตัวเสียนะครับไม่มี มาวัดฝั่งนี้ อ่าซีเนอร์ นะครับซีเนอร์มองไม่เห็นมองเห็นหรือเปล่า ครับ ไกลไปเนาะเอาใกล้ๆ ซีเนอร์นะครับ ไม่ช็อตนะครับอ่า R มี R เบอร์อะไรมั่งน่าจะหก หก เค กับ แปด เค หรือเปล่า ไม่แน่ใจวัดดูนะครับ อ่า หก เค โอเคอันนี้เท่าไหร่ อ่า แปด เค อ่าถูกแล้วนี่ช่างกบมองเห็นเป็นเทา สีเทาก่อนเลยน่าจะ แปด เค เทาน้ำตาล ดำน้ำตาลนะ แปด เค อันนี้ น้ำเงิน น้ำตาล ขาว น้ำตาลหรืออะไร ได้ แปด เค ก็ได้ หก เค โทษทีนะครับก็ประมาณ หก เค ได้นะครับ มันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่เดาๆเอา มันมัน มัน ตัวเล็กต้องขยายนิดนึงเหมือนสีขาวเหมือนสีอะไรไม่รู้ก็ได้นะครับประมาณ หก เค อันนี้ แปด เค ถ้าเป็น เค ไม่ค่อยขาดหรอกครับขาดยาก อ่า อะไรเสียหรือว่า ไอ ซี ที่เขาเปลี่ยนไม่แน่ใจว่าเขาซื้อมาเกรดมันดีไหมไอ้สามศูนย์สี่นี่หาซื้อเกรดดีๆยากนะครับ คือถ้าร้านไหนที่ไม่ไม่ไว้ใจอย่าเสี่ยงนะครับซื้อมา ขนาดช่างกบเคยซื้อมาร้านหนึ่งนะครับ ที่ซื้อประจำแล้วก็ไม่ค่อยเสียเจอซื้อมาตัวก็ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องซื้อหลายตัว แต่ว่าก็เจออยู่ครั้งหนึ่งนะครับก็เลย บอกร้านเขาว่าล็อตนี้นะครับ ไอ ซี รู้สึกใช้ไม่ได้ก็เลยแก้ไขส่งเคลมเลยเขาส่งมาเคลมให้เลย ดีมากเลยนะครับตัว ไอ ซี ตัวละห้าสิบหกสิบบาทส่งมาเคลมเลย โอเคเดี๋ยวช่างกบจะ ถอด ไอ ซี นะครับคิดว่า ไอ ซี น่าจะมีปัญหาหรือเปล่า ถอด ไอ ซี มาวัด ว่าวัดแบบไหน ต้องใช้สโคปร่วมนะครับ อ่าถอด ไอ ซี ก่อนแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ ถอด ไอ ซี ออกมา test เลยนะครับ ไม่มีอะไร test นะครับช่างกบจะ test แบบ ใช้ scope ให้เห็นพันเลยนะครับ ถ้าพันสวิงนะครับถือว่าใช้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าพันมัน ปกติมันนิ่งก็นั่นแหละรู้สึกเหมือนไม่ใช่รู้สึกหรอกครับมันมันเป็นแบบ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ ซี เหมือนมันส่งพันมาไม่นิ่งนะครับ วิธีทำ อ่า นี้ครับ แนวทาง test ไอ ซี นะครับ มาดู สัญญาณพัน จะป้อนไฟ สิบห้า โวลต์นะครับ นะครับก็ต่อประมาณนี้นะครับ มาดู เนี่ยเนี่ยมันขึ้นแล้ว ต่อนะครับ เดี๋ยวเปิดเลยเอาใหม่ เนี่ยพันมาแบบนี้นะครับ ถ้าพันแบบนี้ผิดปกตินะครับอ่าเนี่ยมันจะสวิง เพราะว่าไอ้เบอร์เนี้ย พันมันจะนิ่งนะครับ มันจะนิ่งถ้าถ้าช่างกบ test แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ซี เบอร์ไหนก็ช่างที่สามารถ test แบบนี้ได้พันมันจะนิ่งไม่สวิงแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในวงจรก็อีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าที่ไม่สวิงเพราะอะไร duty cycle มันมันปกติมันมันไม่กระเพื่อมเห็นไหม duty cycle อยู่ที่สามสิบสองเหมือนเดิมถ้า duty cycle มันอยู่ที่สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอ่ะคือมันจะมันจะขยายเข้าขยายออกแต่นี่มันสวิงแบบนี้คือผิดปกตินะครับก็เป็นที่ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี มีปัญหานะครับ ช่างกบก็จะได้สั่ง ไอ ซี มาใส่ใหม่นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ อ่า scope นี้ ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ ถ้าใช้เป็นแบบมิเตอร์จะได้ไหม ถ้าใช้มิเตอร์วัด มันไม่ทัน ความถี่ไม่ออกนะครับเห็นไหม มันไม่ทัน ความถี่ความถี่มันไม่ทันไอ มิเตอร์ไม่ทันความถี่นะครับมันมันมันคือมันช้านะครับมันช้ากว่า ไอตัว scope นะครับมันไม่สามารถจับความถี่ได้นะครับก็ประมาณนี้ต้องใช้ scope อย่างเดียวนะครับโอเค หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนช่างนะครับโอ้ ที่ซื้อ ไอ ซี มา test แบบนี้ได้นะครับแนวทาง test อยากรู้ ก็ ทักมาได้นะครับโอเคครับ ขอบคุณเพื่อนช่างที่รับชมแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนช่างที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ